สวัสดีค่ะ อยู่กันที่สวนพรทรัพย์พันไม้นะคะ ที่นี่จำหน่ายชวนชมโกสนโป๊ยเซียน แล้วก็ไม้ฟอกอากาศค่ะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 0621989559 ค่ะ ไปชมดอกไม้ต้นไม้สวยๆด้านในสวนกันค่ะ จะมาดูต้นไม้ที่อยู่โซนฝั่งทางด้านขวามือกันก่อนนะคะ ซึ่งจำหน่ายอยู่ที่ต้นละ 50 บาทค่ะ เป็นชวนชมดอกสวยๆนะคะ 50 บาทค่ะ แบบนี้ค่ะ ต้นกำลังน่ารักเลยนะคะ แล้วก็ให้ดอกสีสันที่ต่างกันค่ะ สีสวยมากๆนะคะ ยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ 50 บาทต่อกระถางค่ะ โซนฝั่งนี้นะคะที่กำลังจะให้ดอกเหมือนกัน อันนี้ก็ 50 บาท ยาวไปสุดถึงนู่นเลยนะคะ 50 บาทหมดเลยค่ะ อันนี้ดอกสีขาวนะคะ ฝั่งนี้ก็ 50 บาทเหมือนกันค่ะ จะเป็นไม้ใบเขียวค่ะ ท่านใดที่ชอบชวนชมนะคะ ตรงนี้มีให้เลือกเยอะค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ดอกสีชมพูค่ะ ต้นสูงๆค่ะ อันนี้ก็ยังไม่มีใบนะคะ ต้นอ้วนๆนะคะด้านล่าง ต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ 50 บาทค่ะ เป็นสวนชวนชมนะคะที่มีไม้แบบนี้ให้เลือกเยอะค่ะ มาดูต้นไม้ที่บอกว่าขายแล้วยกโต๊ะเลยนะคะ ฝั่งนี้ค่ะ สวยมากๆนะคะที่จำหน่ายไปแล้วค่ะ อันนี้นะคะขายไปแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ดูความสวยงามของต้นไม้ได้นะคะ
แล้วก็ต่ออีกสายหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
เราจะมาดูต้นใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ราคาอยู่ที่ 8,500 อันนี้อยู่ที่ 8,500 บาทนะคะ 8,500 บาท ดอกสวยมากนะคะ สีเหลืองสีชมพูค่ะ 8,500 ค่ะ อันนี้ก็ต้นใหญ่นะคะ อันนี้ 13,000 บาทค่ะ ต้นใหญ่มากๆ ใบไม่ค่อยมีค่ะ โชว์ดอกสวยๆแบบนี้นะคะ ต้นนี้ 13,000 บาทค่ะ ต้นใหญ่ๆนะคะ ดอกสวยเหมือนกันค่ะ เต็มต้นเลยนะคะ สีแดงค่ะ สลับกับสีขาวค่ะ มาดูต้นนี้กันนะคะ อันนี้ก็ดอกสีแดงล้วนๆเลยนะคะ สวยมากเหมือนกันค่ะ 8,500 บาทต้นนี้ ดอกจะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ ถัดมาด้านหลังค่ะ ต้นนี้ก็สีแดงเหมือนกันค่ะ 7,500 บาทนะคะ 7,500 บาทค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้ก็สวยมากค่ะ ดอกสีเหลืองค่ะ ขอบสีชมพูนะคะ 4,500 บาทค่ะ ต้นนี้นะคะ เขามีชื่อรุ่งอรุณค่ะ ต้นนี้ มาดูต้นเล็กๆสีม่วงกันนะคะ 3,500 บาทค่ะ ตอนนี้นะคะ สีแดงสวยๆค่ะ เหมือนดอกกุหลาบนะคะ 5,500 บาทค่ะ ต้นใหญ่ๆค่ะ สูงตรงเลยนะคะต้นนี้ สีแดงค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสีแดงนะคะ มี 3,000 บาทด้วยนะคะ มาดูต้นนี้กันนะคะ ดอกสีชมพูค่ะ อยู่ที่ 5,500 บาทนะคะ ต้นนี้ แล้วก็มีไม้แบบนี้ค่ะ ที่คลุมสแลนเอาไว้นะคะ ใบไม่ค่อยมีค่ะ แต่ว่ามีดอกเยอะมากๆ สีแดงค่ะ ต้นนี้ก็ 3,000 นะคะ ดอกสีแดงค่ะ แล้วก็มีต้นสูงๆแบบนี้ด้วยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น 3,000 บาทค่ะ มาดูฝั่งนี้กันนะคะ ต้นละ 300 บาทค่ะ ดอกสีแดงต้นสูงค่ะ 300 บาทสวยๆนะคะ ฝั่งนี้ สีแดงสีขาวค่ะ ต้นนี้ก็สวยนะคะ ต้นละ 300 บาทค่ะ อันนี้เป็นชั้นนะคะ เหมือนดอกกุหลาบเลยค่ะ 300 บาทค่ะ สวยมากๆ ต้นนี้ก็ 300 เหมือนกันนะคะ ด้านหลังก็มีนะคะ 180 ค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็สีสวยค่ะ เป็นสีขาวล้วนเลยค่ะ ด้านหลังก็ต้นสูงๆใหญ่ๆให้ดอกสีแบบนี้ค่ะ 180 บาทนะคะ ต้นนี้สวยมากค่ะ ดอกสวยมากๆนะคะ อันนี้ก็ยังต้นเล็กอยู่ค่ะ เป็นสวนชวนชมนะคะ สวยๆอยู่ ในซอยวัดพระเงินค่ะ อันนี้จะเป็นลูกไม้รากแก้วนะคะ ต้นละ300 บาทค่ะ อันนี้ใบจะเยอะนะคะ ด้านหลังเป็น แบบนี้นะคะ มีดอกให้ค่ะ ฝั่งนี้ค่ะ ดูสุดทางนู้นเลยนะคะ สวยๆค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นแบบนี้นะคะ จะมีชื่อเป็นทองเจ้าสัวค่ะ ต้นนี้ก็สวยนะคะ จะมีหลายชื่อด้วยกันค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นใบด่างแบบนี้ค่ะ จะเป็นลายๆแบบนี้นะคะ 150 บาทค่ะ อยู่ทางนี้ค่ะ สีชมพูค่ะ สลับกับสีขาวนะคะ 150 ค่ะ ยาวไปถึงนู่นเหมือนกันนะคะ ดอกจะเป็นโทนสีชมพูค่ะ ต้นใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ ดอกสีแดงๆแบบนี้นะคะ อยู่ที่ 600 บาทค่ะ ชวนชมค่ะ สีแดงนะคะ สวยทุกต้นนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นโทนสีแดงค่ะ 600 ค่ะ อันนี้จะเป็นเหมือนดอกกุหลาบนะคะ สีชมพูค่ะ ก็จะมีสีขาวผสมด้วยนะคะ 600 นะคะ อันนี้ก็ดอกสวยค่ะ ดอกก็จะโรยๆไปแล้วนะคะ อันนี้ขาวล้วนค่ะ มาดูที่ต้น 70 บาทกันบ้างนะคะ อันนี้ก็จะมี อันนี้ดอกสีเข้มค่ะด้านในนะคะ สีสวยมากๆ 70 นะคะ แบบนี้ก็ 70 บาทค่ะ ต้นสูงใหญ่แล้วนะคะ 70 บาทค่ะ ดอกสวยๆเลยค่ะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ 70 บาทค่ะ อันนี้ดอกสวยค่ะ อันนี้ก็เป็นชั้นๆ นี่ก็สวยเหมือนกันนะคะ มาดูที่ต้นละ 150 บาทกันบ้างค่ะ 150 นะคะ ต้นก็จะใหญ่ขึ้นมานะคะ แล้วก็ดอกก็สีสันสีชมพูสีแดงค่ะ ต้นนี้ก็จะสูงๆค่ะ ทางนี้นะคะ 250 บาทค่ะ สีขาว อมชมพูนิดๆนะคะ อันนี้จะขาว อมชมพูเหมือนกันค่ะ ฝั่งนี้จะมีทั้งขาวนะคะ มีชมพูค่ะ แล้วก็มีสีแดงนะคะ 250 ค่ะ ต้นนี้กำลังสวยเลยนะคะ ดอกสีชมพูแบบนี้ค่ะ อันนี้สีแดงค่ะ อันนี้จะมีสีแดงสีชมพูนะคะ ในต้นเดียวกันค่ะ ฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ สวนชวนชมตรงนี้นะคะจะอยู่ที่ตรงข้ามกับตลาดพระเงินฟลาเวอร์ปาร์คค่ะ ผ่านคลองประปามานะคะ ผ่านวัดป่ามณีการมาค่ะ ร้าน นี้จะอยู่ตรงทาง ด้านขวามือนะคะ บรรยากาศสวยๆของดอกชวนชมค่ะ ที่สวน ชวนชมนะคะ ชื่อว่าสวนพรทรัพย์พันไม้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ